อ๋อคือแบบคือลุงกำลังจะไปแล้วใช่ไหมคือหลานรักก็เลยแบบเออ ไม่เป็นไรหลานรักลุงไม่ถือโทษโกรธหลานรักอยู่แล้ว
โอ้ บ้านใครอ่ะ บ้านใครอ่ะถ้าเดือนนะคุณลุง ไม่ใช่บ้านเราหรอกเนาะ บ้านเรา เป็นไงบ้าง
จ้าเอ๋ ชิลเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
จริง ดูไว้สกอร์ศูนย์อ่ะรู้จักปะ
สกอร์สูตรเลยไง
สกอร์ศูนย์เลย แก้มือให้น้องๆหน่อย
เวอร์
ถ้าหนูทำอะไรอ่ะ
หนูไปโพเห็ดมา
โหเห็ด
ใช่
ไปเก็บเห็ดมาด้วยเหรอ
เปล่าหนูเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อเห็ดในตู้
ใช่
มีตีไหมคาเมลอน
น่าจะยังมั้ง
ยัง ไม่เล่นเหรอไบพาสเอ้ยฮาไบพาสเนี่ย
น่าจะ เห็นมีฟาร์มโดมอีกมั้ง
ความโด
แบบว่าฟาร์มโดมยาวเนี่ย
ขยันเกินไปเปล่าแต่ว่ากระสุนก็น่าสนใจนะ
หรือบอกคุณลุง อันนี้นะ
ครับ
อืม ลืมบอกคุณลุง อืม เมื่อกี้ว่าไงนะ
ว่าไงนะเรื่องอะไรนะหมายถึงว่าก็ไปเล่นนี่ไอ้นี่มันได้กระสุนเยอะไงมันได้คูณสามไง
เอ้า อ๋อ
ทำไมฝนถึงตกอ่ะ
เพราะว่ากบมันร้อง
ร้องยังไงอ่ะ
เพราะว่าท้องมันปวด
ท้องปวอะ
แล้วเพราะว่ามันกินข้าวดิบ
เพราะว่าท้องปวด
เดินที่มันกินข้าวดิบแล้วมันก็เพราะว่าข้าวมันไม่สุก
กบที่ไหนกินข้าวดิบเนี่ย
ทำไมข้าวมันไม่สุกเพราะว่า
อืม อ่ะฮะ
ฟืนมันดับ แล้วทำไมฟืนมันดับเพราะว่าฝนมันตกไง
เพราะฝนมันตกสรุปแล้วคือเพราะฝนตก ไม่มีสาระมีแต่สาหร่ายจริงๆ แล้วสรุปกบร้องไง หึ
กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวดไง
ไม่ใช่สรุปกบร้องยังไง ไม่ได้ร้องเพราะอะไร
กบมันร้องอบอบ
กบมันร้องอบอบ
หรือมันร้องเมียวเมียว
หนูมันร้องเหมียวเหมียวอันนั้นแมวหรือเปล่า
แล้วมันร้องจีจีหรือเปล่า
หึ สลับกันปะ
อืม
คิดถึงหมูไหม
อืม
คิดถึงหมูไหม
คิดถึง หมูยังไม่ได้แพ็คเลยเนี่ย2,000 กว่าชิ้นน่ะ
คนละหมูหรือเปล่า หมายถึงพี่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อวานพี่ไม่ได้เข้ารอหรือเปล่ารอนานหรือเปล่าเมื่อวานอ่ะขอโทษครับ
พี่เป็นสรุปว่าพี่เป็นหมูใช่ปะ ไม่ไม่ไม่
แต่บ้านนี้ดีนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเป็นภูเขาข้างหลังเป็นแม่น้ำ
มันดียังไงอะ
ประชดไง ไว้แต่มันมีน้ำให้เล่นอยู่เห็นไหมล่ะ เราเลือกตัวตึงหลินๆอ่ะ
แต่ว่า
ใช่ไหม
ใต้บ้าน
ไม่หนูขับหนูขับพ้นเสาไหมเนี่ย
รถร่วงลงไปได้นะ <coughs>
พ้นไหมเสาเนี่ย
ไม่หนูไม่ขับอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคโอเค แล้วทำอะไรต่อหลังรีทำอะไรต่อ
อืม มีหมูต้องแพ็ค
แพ็คหมู
ใช่
แพ็คหมู
เพราะว่าหมูเลี้ยงเอาไว้ตั้งเยอะ เลี้ยงแล้วเก็บใส่ตู้ไว้เยอะมากเนี่ย
2,000กว่าแพ็คนี่แพ็คตอนไหนหมด
นี่แป๊บเดียว น่าจะเสร็จเที่ยง
เที่ยงเลยเหรอ
แค่สองพันแค่2,800ชิ้นเอง
ถึงเที่ยงเลยเหรอ หนักเกิน แต่พี่ไปแล้วเดี๋ยวหลังรีเข้ามาเดี๋ยวไม่ทัน
โอเค
เจอกันหลังรีครับ
ไม่ไปก่อน
นี่ ไปเราเจอกันหลังลี หลังลีเข้าใช่ไหม
เข้ามาแพงหนู
โอเครู้เรื่อง
ไอเค
กบมันร้องอบอบแมวมันร้องเหมียวเหมียว
แต่ถ้าหนูบอกคิดถึงนะ
อะไรนะ
ที่ประตูบ้าน อ้าว